สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วจ้า กับช่องกิ่งแก้วพาแซ่บจ้า มื้อนี้เฮามีเมนูตำซั่วขนมจีนจ้า เบิ่ง สีสันจัดจ้านเผ็ดๆ พี่น้อง ตำเผ็ดๆ มื้อนี้ น้ำลายแตก ผักแกล้มบ่มีหยังหลาย มีผักบุ้ง ถั่ว อันนี้แครอท แครอทมากินกับแก้เผ็ด ไข่ต้ม ไข่อีหยัง ไข่ขาวนะพี่น้อง ไข่ขาว ชื่อเพิ่น แคบหมู กินกันเลยจ้า ใส่มือ ใส่มือคือเก่า บ่ใส่มือมันบ่แซ่บ แซ่บ แคบหมูแข็ง ตำใส่หน่อไม้พร้อมพี่น้อง ใส่น้ำปูพร้อมเลย ใส่น้ำปู เหม็นๆ นัวๆ มาเด้อจ้าพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน เมนูเส้น กินได้คู่มื้ออีหลีพี่น้อง <laughs> เส้นนี่ เผ็ดสะใจพี่น้อง มื้อนี้แคบหมูเป็นทรงแข็งๆ เส้นก็เหนียวเหนียว แซ่บ กินกับหมู่กินแบบนี้บ่ได้เด้อพี่น้อง มันสิดีดตาหมู่ ลางเทื่อกินผู้เดียวก็ยังดีดตาเจ้าของ เสียงรถพี่น้อง ร้านอยู่ติดถนน ไข่ หลุดมือหลุดหยังพร้อม เป็นทั่ว น้ำมันสิเป็นดำๆ เด้อพี่น้องนะ ใส่น้ำปูพร้อม เบิ่ง โอ้ เบิ่ง แซ่บหลาย เหี่ยคาง แซ่บสะใจ เผ็ดพี่น้อง แซ่บ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย